โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการใช้งาน OTDR นะครับ เบื้องต้น ของยี่ห้อ EXFO รุ่น FTB 500 นะครับ ก็ผมได้ทำการรีโมทเข้ามาที่ตัว OTDR นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ สอนนะฮะ ขยายหน้าจอ เริ่มแรกนะครับ พอ เราเปิดเครื่องตัว OTDR ขึ้นมานะครับ OTDR ของ EXFO เนี่ยจะรันบน base ของ Windows นะครับ เป็น Windows Base เมื่อมัน บูตขึ้นมาเนี่ยครับ อย่างแรกที่เราจะพบเจอก็คือหน้าของ Welcome Screen นะฮะ ที่มันจะให้เลือกระหว่าง เราเป็น User นะครับ ระหว่าง Supervisor กับOperator นะครับ ก็ให้เราทำการเลือก Supervisor นะครับ เมื่อเราเข้ามาใน ล็อกอินเข้ามาใน Supervisor ปุ๊บนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าตาของ Windows XP นะฮะ ตัว OTDR เนี่ยจะทำการรันโปรแกรมอันนี้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะมี เป็นตัว EXFO Toolbox นะครับ หน้าตาของ EXFO Toolbox ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ โดยส่วนสำคัญที่มันจะประกอบไปด้วยนะฮะ ก็คือ เป็นตัวโมดูลนะครับ เราเสียบโมดูล ของ เสียบโมดูลกี่โมดูลใน Mainframe FTB 500 นะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ แต่ว่าในเครื่องนี้เราเสียบอยู่ 2 โมดูลนะครับ ก็คือโมดูลที่เสียบอยู่ในสล็อต0กับสล็อต1 Status ก็คือ running ปกตินะครับ เราก็จะมีรายละเอียดว่าอย่างโมดูลที่เสียบอยู่ในสล็อต0เนี่ยจะเป็นโมดูลที่ เป็นโมเดลนี้นะฮะ มี wavelength ใช้งานก็คือ 1310 1383 1550 1625 ส่วนโมดูลที่เสียบอยู่ในสล็อต1เนี่ยก็จะเป็น 7300E เนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย wavelength 1310 1490 1550 ซึ่ง 2 โมดูลเนี้ยก็จะมีความแตกต่างกันในการใช้งานนะฮะ อาจจะต้องไปดูในสเปคอีกที อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของ อย่างเช่นอาจจะตัวแรกนี่อาจจะ มี Dynamic Range ที่สูงนะครับ สามารถยิงได้ไกล อย่างสมมติอย่างตัวที่2ตัวนี้นะครับ อาจจะ มีความละเอียดในการวัดระยะทางนะครับ ต้องไปดูในสเปคอีกทีนะฮะ ก็เราต้องเลือก ใช้งานให้เหมาะสมนะครับ คราวนี้พอ สมมุติ เราต้องการจะเลือกใช้งานโมดูลไหนนะครับ ก็ให้ไป touch screen นะครับ ไปแตะที่หน้าจอ ตัวโมดูลนั้นๆนะครับ สมมุติเราต้องการจะใช้โมดูลที่สล็อต0นะครับ เราติ๊กให้มันมีไฮไลท์สีฟ้าขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็มากด Start Application นะครับ พอ start application ปุ๊บ ตัว OTDR ก็จะรันเป็นโปรแกรม OTDR ของโมดูลนั้นขึ้นมานะฮะ ก็จะส่วนสำคัญก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่แสดงกราฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เอาไว้สำหรับเลือก wavelength ที่เราต้องการจะใช้งานนะฮะ ถ้าสมมุติเราต้องการจะยิง 1310 เราก็ติ๊กแค่ 1310 นะครับ หรือเราต้องการจะยิงเฉพาะ 1550 เราก็ติ๊ก 1550 เราก็ติ๊ก 1310 ออก ก็จะเป็นการทำงานที่ wavelength 1550 อย่างเดียวนะครับ หรือเราจะต้องอยากจะทำงานทุก wavelength เลย เราก็ติ๊กให้ครบทุก wavelength เลยครับ อย่างนี้เวลา OTDR ยิงก็จะยิงทั้ง 4 wavelength เลยนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบสำคัญที่จะ setting ของ OTDR นะฮะ ก็จะมีส่วนของ distance นะครับ เลือกความยาวให้เหมาะสม สมมุติเราต้องการจะวัดในเคเบิลที่มีความยาว 100 กิโลเมตรนะครับ เราก็ติ๊กเลือกที่ 120 กิโลเมตร เราต้องติ๊กเผื่อไว้นิดนึงนะครับ จากนั้นมาในส่วนของ pulse นะครับ pulse ก็คือความแรงของสัญญาณที่เราจะยิงออกไปนะฮะ ก็จะแปรผันตัว pulse เนี่ยก็จะแปรผันกับระยะทาง ยิ่ง pulse น้อยๆ ก็จะยิงได้ในระยะทางสั้นๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราต้องการจะยิงในระยะทางที่ไกลๆ เราก็ต้องเลือก pulse width ให้มันสูงๆนะครับ ตัว pulse width เนี่ยก็จะแปรตามความละเอียดของ event ด้วยนะครับ ที่เราจะพบเจอ ยิ่งถ้าสมมุติว่า pulse width มีความแรงเท่าไหร่เนี่ย ความละเอียดที่ได้ในกราฟเนี่ยก็จะลดลง แต่ถ้าเราต้องการความละเอียดมากๆ ความละเอียดของอีเวนต์เยอะๆ เราก็ต้องเลือกใช้ pulse ที่น้อยๆหน่อยนะครับ ก็มันจะแปรผันกันสัมพันธ์กันหมดนะฮะ ต่อมาเป็นเรื่องของ time time นี่ก็คือระยะเวลาในการยิงหน่วยเป็นวินาที ซึ่งส่วนมากเนี่ย ถ้าอย่างงานภาคสนามก็อาจจะใช้ 30 วิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ที่จริงเราอยากจะแนะนำว่าให้ไม่ต่ำกว่า 1 นาทีเป็นดีที่สุด หรือถ้าดีที่สุดก็คือ 3 นาที ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แปรผันกับความละเอียดด้วยนะครับ ยิ่งเรายิงนานเท่าไหร่เนี่ย กราฟที่เราได้เนี่ยก็จะเหมือนเราเก็บ sampling เยอะนะครับ มีเวลาเก็บ sampling เยอะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือก 15 นาทีเนี่ย เครื่อง OTDR ก็จะมีเวลาในการเก็บ sampling เนี่ยแค่ 15 วิน้อยกว่า ซึ่งน้อยกว่า 3 นาที ความละเอียดก็จะลดลง ตรงนี้ก็เป็นส่วน setting สำคัญสำคัญนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเราจะเห็นว่ามันจะมีว่า apply setting to all wavelength นะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้ปุ๊บ ติ๊กตรง apply setting to all wavelength นะครับ ไอ้ตรง knob 3อันนี้ที่เราเซตไว้เนี่ยนะฮะ มันจะ แต่ละ wavelength เนี่ยจะเซตเท่านี้หมดเลยนะครับ ก็คือเซตครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้ทุก wavelength แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะ wavelength นี้ wavelength 1310เราเซตอีกแบบหนึ่ง150เราเซตอีกแบบหนึ่งเราก็ต้องติ๊กอันนี้ออกนะครับ เพื่อจะให้สามารถ แยกเซตได้ ต่อมาตรงนี้เป็นเรื่องของ High Resolution นะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้ High Resolution เนี่ยกราฟที่เรายิงมาเนี่ย ก็จะมีความละเอียดเพิ่มมากขึ้น ก็แนะนำให้ติ๊กไว้นะครับ High Resolution สำคัญสำคัญตรงแท็บด้านล่างนี้ก็หมดแล้วนะฮะ เราย้ายมาดูในส่วนของ Setting ตรงนี้นะครับ ตัว Setting ถ้าสมมติเรากด Setting เข้าไป ก็จะเจอ หน้าต่างของ Setting นะฮะแล้วก็จะมีแท็บมา แท็บแรกคือแท็บของ General ก็โดยทั่วไปเลยครับ เป็นการเซต อย่างอันแรกก็คือเป็นการเซตdisplay ว่า distance unit เราเนี่ย หน่วยของระยะทางเนี่ยเราจะให้เป็นอะไร ซึ่งประเทศไทยเราเป็นเมตริกนะฮะ ระบบเมตริกเราก็ กิโลเมตรอยู่แล้วนะครับ Pulse width เราให้เลือกเป็นอะไร เราปกติเรา time นะฮะ ตรงนี้ก็ที่จริงไม่ต้องมาเซตอะไรเลยครับ ต่อมาตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะฮะ ตรง save setup เนี่ยฮะ ไอตัวกราฟที่เรายิงออกมาจาก OTDR เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะเซฟไฟล์ กราฟมันออกมานะฮะเพื่อเอามาเก็บไว้หรือว่าเอามาทำรายงานผลอะไรนะครับ แนะนำว่าให้เลือกเซฟออกมาเป็นในรูปแบบของ Bellcore เวอร์ชัน2.0 นะฮะ เป็นไฟล์ .sor นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมาตรฐานล่าสุดนะฮะ โอเค Bellcore ก็แท็บนี้ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าสมมติเราเซตอะไรเสร็จก็กด apply เรามาที่แท็บต่อไปเป็นโหมด โหมดปกติเราก็จะเลือกทำงานเป็นโหมด Advanced อยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไร ต่อมาแท็บ Acquisition ตัวแท็บ Acquisition นะครับ ก็จะมีในส่วนของ อันแรกเลย Auto Length Acquisition Time นะครับ ตัวเนี้ยก็คือเลือกให้สัมพันธ์กับตัว time ที่เราเซตก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ พยายามเลือกให้สัมพันธ์ ถ้าสมมติว่าเราเลือก 180 วิเนี่ยครับเราก็ มาเลือกตรง acquisition time ตรงนี้เป็น 180 นะครับ ถัดต่อมาเป็น first connector check นะครับ first connector check ก็คือเครื่องเนี่ยจะทำการเช็ค ตัว end face ของ connector ก่อนที่จะทำการยิงไปนะครับว่าตัวหน้าสัมผัสของ connector นะมันสกปรกมันใช้งานได้ไหมมันดีไหมคุณภาพดีไหม ซึ่งมันจะมีผลต่อการวัดนะครับ ก็ถ้าเราติ๊กไว้เนี่ย เครื่องก็จะทำการเช็คก่อนที่จะยิงแสงออกไปนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราติ๊กออก เพราะว่าบางทีเรามันแจ้งเตือนทุกครั้งที่ยิงมันก็รำคาญ เราติ๊กออก เราก็ต้องมานั่งเช็คเองตอนที่เราวัดกราฟเสร็จแล้วว่าตัวกราฟเนี่ยตรง front connector เนี่ยมันปกติไหมซึ่งอันนี้ก็อาจจะช่วยได้สำหรับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการประเมินตัว front connector จากกราฟนะฮะ แต่บางทีก็เราอาจจะติ๊กออกไว้ก็ได้ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคนใช้เป็นเนี่ยเขาก็จะรำคาญนิดนึงเพราะมันจะเด้งเตือนทุกครั้งที่ยิงนะครับ ต่อมาเป็นช่องของ clear all file other than reference file นะครับ ก็คือสมมุติเรายิงกราฟไปแล้วเนี่ยฮะยิงแล้วมันก็จะโชว์กราฟใช่ไหมครับ แล้วถ้าเรายิงครั้งต่อไปเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ติ๊กไอตัวเนี้ยนะครับ กราฟที่ยิงใหม่เนี่ยมันก็จะไปทับทับกันไปเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมุติเราติ๊กตัวเนี้ย พอเรายิงเสร็จไปรอบนึงแล้วเราต้องการจะยิงใหม่เนี่ยไอ้กราฟอันเก่านั้นเครื่องมันจะทำการเคลียร์หน้าออกนะฮะเราก็จะเห็นกราฟอันใหม่เป็นอันเดียวนะครับทับตัวกราฟก็จะไม่ทับกัน ต่อมาเป็น analyze after acquisition ก็คือเหมือนยิงเสร็จแล้วก็ให้เครื่องทำการ analyze event ต่างๆเองนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ต่อมาเป็น beep beep when acquisition sequence is complete ก็คือให้เครื่องมันร้อง beep เมื่อมันยิงเสร็จนะฮะ ก็ไม่มีอะไร ต่อมาเป็นส่วนของ customize setting นะครับ ตัวเนี้ย customize setting เนี่ยเมื่อเรากดเข้าไปนะครับ EXFO จะดีอย่างหนึ่งก็คือ มันจะสามารถเซตระยะทางได้ตามที่เราต้องการ มันคือตรงไหน เนี่ยอย่างอันเนี้ยมันสามารถเซตระยะทางกับเวลาได้ตามที่เราต้องการนะครับ อย่างสมมติมันคือตรงเนี้ยนะฮะตรงนี้ระยะทางกับเวลาตรงนี้นะฮะสามารถเซตได้ คือเปลี่ยนเลขตรงนี้ได้นะครับ สมมุติเราไม่ต้องการ 30 กิโลเมตร เราต้องการจะยิงที่ 50 กิโลเมตรใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้มันไม่มีให้เลือก มันมี 30 แล้วเด้งไป 120 เลย เราก็สามารถไปเซตได้ เปลี่ยน 30 เนี้ย สมมติเราจะต้องการจะยิง 50 กิโล เราอาจจะเซตสัก 60 กิโลเผื่อไว้ใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ setting setup แล้วมาที่ tab acquisition แล้วก็ customize setting พอเรากดเข้ามาปุ๊บ เราก็หาตรงที่ 30 กิโลเมตร ตรงนี้ 30 กิโลเมตร เรา edit กด edit แล้วเราก็พิมพ์ไปว่าเราก็พิมพ์ไปว่า 60 นะครับ 60 กิโลนะครับ สมมุติเราต้องการจะยิง 50 เราก็เผื่อไว้ยิง 60 เราก็กด enter กดโอเค มันก็จะเป็น 60 แล้วเรากดโอเคออกมา แล้วก็ apply โอเค เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าจาก 30 มันก็จะเปลี่ยนเป็น 60 กิโลนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ EXFO สามารถเปลี่ยนแปลงค่าตรงนี้ได้นะครับ ตามความต้องการ ส่วนทางด้าน time ก็เหมือนกันนะครับ time นี่ก็สามารถเซตได้เหมือนกันว่าจะให้เท่าไหร่ แต่มันก็จะมีเขาเรียกอะไร มีระยะทางสูงสุดนะครับ สมมุติว่า ผมต้อง เดี๋ยวผมลองก่อนนะฮะ สมมุติผมต้องการจะ500 กิโลเซตได้ไหม เครื่องก็จะเด้งเตือนมาว่าเราเซตไม่ได้ 500 กิโลเกินสเปคของเครื่องนะครับ ค่าที่เราสามารถเซตได้ก็คือ 0.1 จนถึง 408.3 เท่านั้นกิโลเมตร โอเค ตามนี้ครับ ต่อมา ส่วนของ span start นี่ก็ไม่มีอะไร span end ก็ไม่มีอะไร ในส่วนของ fiber setting ตรงนี้ เราก็ต้องเซตนะครับ ที่สำคัญก็คือของค่าของ IOR ค่า IOR เนี่ย ก็คือ index of refractance ของ reflective ของ สายออปติกนะครับ ถ้าสมมุติว่า เราต้องการจะไปยิงในเคเบิล ออปติกเนี่ยที่มีค่า IOR เขากำหนดค่า IOR มาว่าจากโรงงานนะครับ ว่าแก้วเนี้ยมี IOR เท่ากับ 4. 1.468 อย่างเงี้ย เราก็ต้องมาเซตตรงนี้ 1.468 เพื่อการวัดที่แม่นยำขึ้น แต่ว่า ใน lab ของทนทเรานะครับไฟเบอร์ส่วนใหญ่อะ ไฟเบอร์มาตรฐานเราจะเป็น 1.460 เราก็เลยเซต 1.460 แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปยิงข้างนอกแล้วสเปค IOR มา 1.468 เราก็เซต 1.468 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ IOR เนี่ยต้องเซต แยกแต่ละ wavelength เลยนะครับ สมมุติว่า เราจะต้องการจะยิงทุก wavelength เราก็ต้องเซตทุก wavelength นะครับ 1310 เซตและ 1.468 1383 เราก็มาเซต 1.468 เหมือนกันนะครับ ทำอย่างเงี้ยนะครับ จนครบทุก wavelength นะครับ แล้วเราก็กด apply โอเคนะครับ มาในหน้าถัดไปแท็บถัดไปเป็น automation ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่ค่อยได้ใช้งาน cable ก็ ไว้สำหรับไปยิงตอนนอกนะครับ ยิงข้างนอกว่าเรา ยิง cable ID เท่าไหร่ location อะไรอย่างเงี้ยนะไว้กรอก ก็ต่อมา event table อันนี้ก็เป็นการเซตค่าของตัวเมื่อเรายิงเสร็จนะครับมันก็จะมี event ขึ้นมา ตัว event นะก็คือมาเซตตรงหน้านี้นะครับ threshold ก็ไว้เซตว่าค่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ที่เราให้ผ่านไม่ผ่านนะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ ตรงนี้ส่วนของ setting เสร็จหมดแล้ว สมมุติว่าผมจะลองยิง 1310 นะฮะ ยิงที่ 120 กิโลเมตร Pulse width ผมขอละเอียดหน่อยก็สัก 10 120 ยิง สมมุติว่าเป็น backbone เลยนะครับ โล่งๆ โล่งๆ ไม่มี splitter อะไรเลย ก็ไม่มีจุดต่อก็สัก 2.5 microsec นะฮะ ก็ยิงที่ 180 วิ อาจจะสัก 60 วิก็ได้ครับ แล้วก็เวลาเราจะเซตหมดแล้วเนี่ย เซตทุกอย่างพร้อมครบ เราก็มากดสตาร์ทนะครับ เครื่องก็จะทำการ เริ่มยิงนะครับ อย่างเงี้ย เมื่อกี้เราติ๊ก first connector check ไว้นะครับ เครื่องก็จะเด้งเตือนมาว่า นี่ ตอนนี้นะ มี reflect เนี่ยสูง ที่ connector นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมไม่ได้ต่อนะครับ ผมยิงเปล่าๆนะครับ ยิงผ่านอากาศ มันก็เลยจะต้องโชว์ มันก็จะถามว่าให้เราหยุด test ไหม หรือเราต้องการจะ test ต่อไป อันนี้สมมุติผมลองให้มัน test ต่อไปนะครับ เครื่องก็จะ มีกราฟขึ้นมานะครับ กราฟ ตัวกราฟนี่ก็คือแกน x จะเป็นแกนของระยะทาง ที่จริงแล้วแกนของระยะทางเนี่ยคือมันแปลงมาจากเวลานะฮะ เอาเวลา เครื่อง OTDR เนี่ยมันจะยิงเป็นในหน่วยของเวลา แล้วมันเอาเวลาเนี่ยมาแปลงเป็น ระยะทางให้เราพลอตเป็นระยะทางนะครับ เพื่อให้เราดูง่ายขึ้น แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็น แกน y นี่เป็นแกนของ loss นะฮะ หน่วยเป็น dB เป็นแกนของ loss นะครับ ก็ด้านล่างนี้จะโชว์นะครับว่าเครื่องกำลัง operate อยู่ warning laser is on นะฮะ laser 1310กำลัง on อยู่ แล้วก็เวลาที่เหลือ ในการยิงนะครับ ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้ว โอเค เมื่อยิงเสร็จปุ๊บ ก็กราฟก็จะขึ้นมา แล้วก็ ปุ่ม start ก็จะ ready ใหม่นะครับ เป็นสีเขียว สมมุติเราต้องการจะเซฟกราฟนี้เราก็กดเซฟตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือก location ที่เราจะเซฟ แล้วก็ตรงนี้นะฮะที่ผมบอกไปว่าสามารถเลือกได้ ไฟล์นามสกุลนะฮะให้เลือกเป็น Bellcall version 2 นะครับ เป็น .xor ตั้งชื่อได้แล้วก็กดโอเคเซฟไปนะครับ ก็ การใช้งานเบื้องต้นของ OTDR EXFO นะครับ รุ่น FTB 500 ก็มี คร่าวๆเท่านี้นะครับ เป็นพื้นฐานนะฮะ ก็ขอจบ การ แนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ